ค่ะ ขอโทษนะคะ วันนี้ฉันจะพาท่านผู้ฟังย้อนรอยไปยังดินแดนชายแดนสยามกัมพูชา ดินแดนที่เงียบสงัด แต่ซ่อนเอาเรื่องราวใหญ่โตเอาไว้ ชื่อของมันก็คือ กลุ่มปราสาทตาเมือนค่ะ ปราสาทสามพี่น้อง ตาเมือนน้อย ตาเมือนโต๊ด และตาเมือนธม ตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นี่เองค่ะ เดินไม่กี่ก้าวก็ข้ามเขตแดนไปกัมพูชาได้แล้ว สมัยก่อนเป็นเส้นทางโบราณ เชื่อมเมืองพระนครกับพิมายบ้านเรานี่เอง แต่ที่ชวนขนลุกก็คือ ปราสาทตาเมือนธม ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีคำสาปฝังอยู่ คำสาปเก่าแก่ที่เล่าขานมาหลายร้อยปี จนทุกวันนี้ยังมีคนเชื่อว่ามันทำให้โชคชะตาของกัมพูชาถูกผูกติดอยู่กับเคราะห์กรรมไม่รู้จบ คำสาปนี้เขาเรียกกันว่าคำสาปชัยวรมัน ทีนี้ก่อนจะไปถึงคำสาปชัยวรมัน ฉันจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ปราสาทตาเมือนธมมีศิลาจารึกอยู่นะคะ จารึกตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ในจารึกนั่นเขียนเอาไว้ชัดเลยว่า ใครก็ตามที่มาทำลายฐานพระศิวะ หรือแอบเอาทรัพย์สินของปราสาทไป จะต้องตกนรกสิ้นกาลมหาโกฏ ตกนรกตลอดกาลนั่นแหละคุณผู้ฟัง เออ ฟังแล้วมันก็เย็นวาบใช่ไหมคะ คำสาปนี้จริงๆแล้วตั้งขึ้นเพื่อปกป้องไม่ให้ใครกล้ามารื้อทำลายศาสนสถาน ก็เหมือนกับชาวบ้านเราแขวนป้ายห้ามลักของ แต่สมัยนั้นเขาไม่เขียนธรรมดา เขียนเป็นคำสาปเสียเลย นักโบราณคดีเขายืนยันนะคะว่า คำสาปในจารึกนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง ไม่ได้เจาะจงชาวเขมรหรือชนชาติไหนทั้งนั้น เป็นเพียงการรักษาของศักดิ์สิทธิ์ แต่ทีนี้พอเรื่องคำสาปแบบนี้มันแพร่ไปถึงหูชาวบ้าน ก็กลายเป็นว่า เอ๊ะ หรือปราสาทนี้มันสาปกัมพูชา ตรงนี้แหละที่ตำนานกับความจริงมันเริ่มผสมกันค่ะ และก่อนจะเข้าสู่ตำนานคำสาป เราควรรู้จักกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของอาณาจักรขอมเสียก่อน นั่นก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พระองค์เป็นมหาราชที่ทรงคุณธรรม ใช้ทั้งพระเดชและพระคุณในการปกครอง เป็นทั้งนักรบ นักสร้าง และนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโบราณ ผลงานที่พระองค์สร้างไว้ เช่น ปราสาทนครธม ถนนหนทาง อโรคยศาล หรือโรงพยาบาลโบราณกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ทั่วอาณาจักร ศิลาจารึกมากมายที่กล่าวถึงพระองค์ในสยามและกัมพูชา ล้วนสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ การศึกษาจารึกเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนเราได้เรียนรู้ชีวประวัติของพระองค์โดยตรงค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ตำนานที่ว่ากันว่าเป็นคำสาปชัยวรมันนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่จารึก แต่เป็นเรื่องเล่าปากต่อปาก เขาเล่ากันว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งได้ตั้งคำสาปใหญ่เอาไว้ ว่าใครที่ทรยศต่อเราและลูกหลานจะถูกทำลาย ถูกต่างชาติปกครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จะไม่เจริญ และไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ โอ้โห ฟังดูแรงใช่ไหมคะ ต่อมาในยุคปลายของอาณาจักรพระนคร มีกษัตริย์องค์หนึ่ง ชื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า ถูกชายปลูกแตงคนหนึ่ง ต่อมาเรียกแตงหวาน ปลงพระชนแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์แทน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนเขมรบางกลุ่มก็เชื่อว่าคำสาปนี้เริ่มทำงานแล้ว
ตำนานเล่าว่า คำสาปชัยวรมันถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดข้อ หนึ่ง ผู้ถูกสาปจะถูกลูกหลานวรมันทำลาย สอง จะอยู่ใต้การปกครองผู้อื่นเสมอ สาม จะฆ่าล้างกันเองไม่สิ้นสุด สี่ จะเป็นทาสผู้อื่นตลอดไป ห้า จะประสบหายนะภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า หก จะไม่มีวันชนะลูกหลานของชัยวรมัน เจ็ด จะล้าหลังไร้วัฒนธรรมและภูมิปัญญา คุณผู้ฟังลองมองดูประวัติศาสตร์กัมพูชาสิคะ ก็มีช่วงที่ตกอยู่ใต้อำนาจสยาม ฝรั่งเศส มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สมัยเขมรแดง ก็เลยถูกเชื่อมโยงเข้ากับคำสาป จนกระทั่งเมื่อไม่นานนี่เองคะ เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวใหญ่ที่นครวัด เขามีการทำพิธีถอนคำสาป มีคนแต่งชุดดำแปดคน ยืนแทนทิศ ทำพิธีกรรมลึกลับ และระหว่างพิธีก็เกิดเหตุฟ้าผ่าลงกลางนครวัด มีคนตายสาม เจ็บกว่าสามสิบ ข่าวนี้ยิ่งทำให้เรื่องคำสาปดังสนั่นไปทั้งกัมพูชาและสยาม ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ฟังเรื่องคำสาปแล้วก็ชวนให้ขนลุกอยู่รอบ แต่หากพิจารณาอย่างถ่องแท้แล้ว จะพบว่าคำสาปแท้จริงแล้ว มันก็อยู่ที่กิเลสของคน คำสาปที่ว่าถูกต่างชาติปกครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แท้จริงแล้วมันก็เกิดจากการเบียดเบียนกันเอง ความโลภ ความโกรธ ความหลงของคนกัมพูชาเองนั่นแหละ ที่เป็นดังคำสาปที่แท้จริง เพราะฉะนั้น ถ้าคนกัมพูชาจะหลุดพ้นจากคำสาป ก็ไม่ใช่เพราะพิธีถอนคำสาปใดๆทั้งนั้น แต่ต้องถอนความชั่วออกจากใจ เห็นไหมคะ คำสอนทางพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่ผลของคำสาปจากที่ใดหรอก